กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อมาพบกับสองสาวครูบ้านนาคือเก่ามื้อนี้สาวครูได้มีโอกาสพี่น้องมา เบิ่งเพิ่นสร้าง พญานาคอยู่ แถวแถวอันข้างๆแคมป์ของมุกดาหารเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นหาก่อสร้าง คือสิยังบ่แล้วคักอันนี้ก็เป็น สาวครูก็ได้มาแวะขอพรพี่น้อง อาโต ใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเราก็เห็น เราก็เห็นอันรอยที่ว่าเพิ่นบูชมบูชาเนี่ยพี่น้องมาขอพร พญานาค แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีตำนานแนวใดเนาะแถวนี้เนาะถ้าไผรู้ก็คอมเมนต์บอกสาวครูแหน่เด้อพี่น้องเด้อสาวครูสิพามาเบิ่ง อาจ้ะ อุ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย ตื่นนกพี่น้อง อา อาโถ่พี่น้อง นี่ อาคอมเมนต์บอกสาวครูแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ที่ว่าเทื่อทำอิฐที่ว่าสาวครูอั่นเขามาเบิ่งเขามาเห็นเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้แม่นเฉพาะเบื้องนี้เด้อพี่น้อง โซนเบื้องนั้นข้างถนนใหญ่ที่สาวครูให้เห็นเบื้องทำอิฐ อันก็ ลวดลาย เบิ่งสาวครูสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คือสิยังบ่แล้วนี่แหละ เราก็มากับน้องสาวเรา อืม อืมพี่น้อง แบบว่าอลังการอีหลีเดะ อาโต สร้างแบบว่าศิลปะแบบว่า มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีเนาะพี่น้องเนาะ ที่สาวครูได้มาเห็น อาโต อันนี้คำบูชาพี่น้อง มามื้อนี้ในภาพบรรยากาศที่แบบว่า ในภาพบรรยากาศที่แบบว่าฝนตก ตก ก็ถือว่าบ่แรงเนาะพี่น้องเนาะแต่แข้งก็เปียกอยู่ดอกแต่ตอนนี้มันก็ ใกล้จะ เซาแล้วทางนั้นสาวภูก็ไกลมาเนาะพี่น้องก่อนกลับบ้านกลับเรือนขอพร ได้พาพี่น้องปองปายมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นสร้าง อาอลังการแน่ อา พาเข้าไปเบิ่ง อาพี่น้อง อืม พาพี่น้องป้องปายเข้ามารอเบิ่งทางในพี่น้อง แบบว่าเพิ่นสร้างแบบว่า อา อืม ศิลปะ ศิลปะแบบว่า อืม อืม
หินอันนี้
อา
หินนี่หินนี่ก็แพงนะหินนี่
ของแท้พี่น้อง
ของแท้เบิด
เออนี่ยกนี่อันนี้เป็นยก
ของแท้
ตัวตัวนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างนี้หยกครับ อย่างนี้จะเป็นหยก
อืม
ยก
เป็นเป็นเป็นหยกเพิ่นว่าเป็นหยกของแท้แล้วก็หินทับทิม
อัญมณีของแท้เลย
อัญมณีของแท้ป๊าดะ
ก็เขาใจบุญเป็นคนใจบุญเป็นคนใจดีคนใจบุญนะครับ เขาก็เป็นแบบพวกนักสะสมอะไรเงี้ยก็เลยเอามาติดประดับ
ของแท้พี่น้อง
เป็นนักสะสม
นักสะสมแล้วก็เอามาสร้างอืมเอามาเฮ็ดแล้วก็มาไว้ให้คนเบิ่งคนเที่ยว
คนไปเบิ่งไปเห็นเนาะใช่
ที่แบบว่าเพิ่น เพิ่นบ่ได้คิดค่ามาถ่ายรูปมื้อนี้ เอามาทางน่ะจับเบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อในความเป็นจริงเพิ่นบ่ได้มีหยังดอก <laughs> เพิ่นบายเบิ่งของแท้เป็นบุญตาเนาะแล้วก็เป็นบุญมือเพิ่นว่า
บุญมือแล้วอันนี้บุญมือบุญตา
เนื้อแน่นๆเลย
เราบอกเพชรพลอยของแท้
คิดว่าเป็นหยังเนาะ
เนี่ยพอออกมาฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของโลกมนุษย์นะครับ
พี่น้อง เพชรพลอยของแท้สามารถไปเจียระไนเพิ่นว่า
พอออกมาก็เป็นเรื่องโลกมนุษย์ตรงนี้
อ่า
แล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็สร้างอีก
เพิ่นสร้างอันนี้แม่นลูก
สร้างทีละจุดทีละจุดทีละจุดขยับขยายขยาย
ที่ว่าจะมาเกิดเป็นผู้หญิงพี่น้องเพิ่นก็มาสร้าง
ฝั่งด้านนู้นจะเป็นพญานาคแต่งงานเป็นการแต่งงานพญานาคสวยนะตรงนี้
ด้านนอกพี่น้อง
การแต่งงานพญานาค
เป็นเพชรพลอยแล้วก็เป็นกระเบื้อง
บุญเถิงนั่น ยังขึ้นสวรรค์ก่อน
ประตูที่ว่าของพญานาค
กำลังติดประดับอัญมณี ดูได้เลย
เวลาเพิ่นนั่นเวลาจะไปเกิดเป็นมนุษย์ เอิ้นว่า
นะประตูฝั่งผู้ชายสวยงาม
สีหยังเกาะ
ของประตูผู้ชายจะเป็นพระอาทิตย์จะเป็นสีแดงนะครับ จะใช้กระปังหาสีแดงมันเป็นไม้อยู่ในทะเล
อ๋อ
อ่า
เป็นปะการังในทะเลสีแดง
นี่พี่น้อง
อ่าปะการังแดง
นี่
ปะการังสีแดง
นี่สุดยอดเลยว่ะ เพิ่นกำลังติด
งานละเอียด
เป็นงาน
กำลังติดอัญมณี
อัญมณีแล้วก็ สิเอิ้นว่าไดการประดับที่แบบว่าสุดยอดนะเนี่ย ค่อยๆติดไปกับทีมงาน
โอ้เป็นเป็นล้านล้านเม็ดเป็นล้านล้านเม็ดค่อยๆติดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
สุดยอดเนาะ มาแต่พี่น้อง เฮ็ดมาจักปีแล้วนี่
หนึ่งปีห้าเดือน
ปียังบ่ฮอดครึ่งซ้ำพี่น้องปีห้าเดือน
อ่าปีห้าเดือนปีห้าเดือน
อ่า
ไป
อันนี้มันมันจะเป็นเรื่องเรื่องบอกอัญมณีทั้งห้าธาตุในร่างกายของมนุษย์ถ้าเป็นความเชื่อของชาวจีนจะมีเรื่องห้าธาตุ ถ้าเป็นความเชื่อของคนอินเดียก็จะเป็นเจ็ดจักระมันจะมีสองความเชื่อ
อ๋อ อ๋ออันนี้คือประวัติเพิ่นเล่าย่อๆพี่น้องบ่ คือสิได้ยินอยู่เนาะเพิ่นเล่าเนาะสาวครูก็บ่รู้คือกัน สาวครูก็อยากนำเสนอหลายกว่านี้อยู่แต่โอกาสหน้าได้สิมาถามเพิ่นให้เพิ่นเล่าแบบว่าแต่ต้น
นี่ต้องมาดูตรงนี้ครับนี่ทางด้านนี้
นี่เป็นยุค
อันนี้จะเป็นจะเป็นหยกที่เวลาเวลาสแตมป์ทำกำไลไปแล้วอันนี้อันนี้คือเนื้ออันนี้คือข้างในเขา
ใกล้ๆอืม
อันนี้แบบยังไม่ขัดนะ
อ๋อ
เนี่ยจะเป็นหยกพม่าหมดเลยเย็นๆหมดเลย ลองจับสัมผัสได้เย็นหมดเลยเป็นหยกพม่าหมดเลย
เป็นยุคประมาณ
นี่ที่เป็นวงกลมๆนะ
พี่น้อง สาวครูสัมผัสเบิ่งกันเด้อ
เย็นๆ
เย็นๆคล้ายๆคือแบบว่า หินที่แบบว่า ถูกน้ำ
หยกพม่าเป็นหยกพม่าหมดเลย
ยกเข้ามา
ยก
เป็นยุคแต่เป็นยุคของแท้อันนี้ค่ะ
หยกทั้งหมดเลย ครับ แต่ว่ามีมีหินที่มาจากเมืองลาวด้วยนะถ้าหินที่มาจากเมืองลาวเขาจะเรียกว่าเป็นหินเขียวเป็น
อ่า
หินเขียว
เป็นทองแดง
เออเหียนเขียวหิน
แม่แม่พวกหินเขียว
เป็นทองแดง
เอามาแต่อันนั้นเด้
มาลาไคต์ก็จะมีอยู่
มาบ่อค่ำอะเด้
นี่ตรงนี้ครับเนี่ย ลาวใช่ครับอันนี้เมืองลาว
อันนี้เป็น
พวกนี้
ยุคของพม่าพี่น้อง
ใช่ครับนี่มีสองชิ้นนี่แหละเป็นเป็นสายแร่ทองแดงอันนี้สายแร่ทองแดง
แม่นแม่น
อันนี้เป็นยุค เอ้ยเป็นหิน
หินเขียว
เขาเรียกเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าหินมาลาไคต์ครับอ่าหินมาลาไคต์
เขียว หินมาลาไคที่มาจากลาวพุ่นว่า
สามารถทำเครื่องประดับได้นะสวยนะหินพวกนี้สีเขียว
อ่า เพิ่นก็มาผสมประสานกันเนาะ
อ่าก็มีความสวยงาม
อ
อ้าวสุดยือดเลย
ม
เออ
สุดยอด
มันจะปิดเออสิ
นี่ครับ นี่รายละเอียดสามเติมตรงนี้ครับ อ่าเป็นรายละเอียดที่สาม มันจะมีสามรายละเอียด
ยังอีกเนาะ
มีแต่
ช่าง
สวรรณเขตมาเที่ยวที่นี่เยอะนะ
อ่าอันนี้ก็อยู่สวรรค์นี่
นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวไทยอ่ะยังยังน้อยกว่าชาวสวรรค์ที่มาเที่ยวที่นี่นะผมว่าที่นี่จะมีคนสวรรณเขตมาเที่ยวเยอะ
อ่า อ่า
พี่น้อง บ่บ่เคยคิดบ่เคยฝัน <laughs> แต่เพิ่นบอกว่า ทั้งสามทั้งสามล้านนี่มีพญานาคอยู่ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบเอ็ด โตเพิ่นว่าแนวนี้แหละ อ่าโต พี่น้อง ผู้สร้างนี่เก่งอีหลีผู้สร้างนี่
ไปขอตึง
สร้างทั้งหมดแบบน้อยเดียวหนึ่งเพิ่นก็ให้ข้อมูลมาดีอยู่ดอกแต่สาวกูยังเก็บกำบ่ได้หลายเนื่องจากว่ามื้อนี้ฝนตกแรงเนาะพี่น้องเนาะ หาใครมีโอกาสก็มามาเที่ยวชมเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้ชมฟรี เพิ่นให้ชมฟรีพี่น้อง เจ้าของน่ะเพิ่นเป็นคนใจบุญ ที่แบบว่าเพิ่นพาอั่น เพิ่นสร้างเป็นคนใจบุญเป็นคนใจดี อ่า เพิ่นว่าอยู่ ทางเบื้องลุ่มแม่นพญานาคแต่งงานปะสาวครูสิพาไปเบิ่ง พี่น้องมา
งามอ่ะ อืม
ไปไปเบิ่งพญานาคแต่งงานพี่น้อง อืมพี่น้อง อลังการอีหลีพี่น้อง อันนี้
ตกใจเลย
อันนี้แห่งที่สองเพิ่นให้แนะนำให้ไปเบิ่งอีกอยู่แห่งหนึ่งปะ
อืม มันก็มีคนมาเล่นไทยอยู่นะ
บ่อึดเพิ่นว่าในความเป็นจริง เพิ่นเล่าประวัติเนาะ
ยังยังใจอ่ะอืม
อันนี้แม่นพญานาคแต่งงานพี่น้องฟ้าโต แบบอลังการแรง อืม
ย่างมันด่านก่อนเด้อ แล้วค่อยไป
ดิจิตาเนาะพี่น้อง
เขาไม่ได้เป็น เรื่องที่การที่ว่าว่า คนคนจะพูดว่าแบบ เอาซื้อบ้านได้
เสียงอ่ะ น่ะเนาะคือกลาง
เออพระตา
คือกลางก็
ว่าพระตาแล้วคนจะเป็นคนจีน
เออไม่กิน
ให้ลูกหลานพญานาคเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าของผู้สร้างพี่น้อง
เจ้าของเพิ่นนี่อยู่ในนี้
อ่าจ้ะ
นี่ยังอีก แห้งแห้งคัก
นักสัตว์พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวครูหน่อยเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สาวครูสิพาไปเบิ่งอันนี้หันแห่งที่สองพี่น้องสาวครูสิพาไปเบิ่งแห่งทำอิฐที่เพิ่นสร้างไป